สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม วันที่อากาศครึ้มครึ้มนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฝนจะตกดูท่าจะ ตกไม่ตกแลอยู่นี่แหละนะฮะ อ่ะมาเจอกัน คลิปนี้ก็จะมอบหลักหน่วยให้นะ ถ้า หากลุ่มหน่วยกลุ่มสิบได้เนี่ยประกบกันมันก็พอได้นะ สมัยก่อนปู่เนานะหาหลักสิบได้หกตัวหลักหน่วยได้หกตัวประกบกันหมดเลยสามสิบหกซัดหมดเลยนะ แล้วก็ตัดคัดออกมาก็เหลือ สิบหกคู่แปดคู่สี่คู่ยิงไปตามลำดับ ได้ถึงเจ็ดสิบสองล้านนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นสูตรเก็บตกมานะ ก็จะเขียนให้ เอฟ ซี แฟนช่องดูนะ ว่าถ้าหาสิบได้แล้วหาหน่วยได้ไหมได้นะถ้าหาสิบได้หกตัวนะหน่วยก็ต้องหกตัวนะ หาตัวมาตัดเอา อ่ะ เอฟ ซี แฟนช่องก็ตามดูนะว่าจะใช้ได้หรือไม่นะ อ่าตามเอาตามดูเอานะ เดี๋ยวจะทำให้ชมนะครับผม ทำให้ชมทำให้ชม อ่ะพร้อมแล้วนะมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม สตูดิโอกลางทุ่งเนี่ยมันก็ห้อยมาลงตรงจริงนะ ไม่รู้อะไรบ้างนะเครื่องวัดความเร็วของกระแสลมก็ <laughs> ลมแรง กี่มักกี่มักก็ มีที่วัดอยู่ตรงนี้แหละนะ อ่าตามปลายปากกากันก่อนนะฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง นะอ่ะ ใครโชคดีบ้างก็ยังติดปากอยู่นี่แหละเก้า เก้า เจ็ด หก สอง หกเลขล่างเจ็ด แปด อ่าเรามาดูนะจะทวนให้ซะกี่งวดดี มันบังนะจะไม่ให้บังก็จะเขียนทางด้านนี้ เอ หกสองห้าห้าห้าสี่นะหลักใช้หลักสิบนี่สิบช่องนี้นะ หาหลักสิบก็เอาหลักสิบตั้งแล้วก็บวก ลบด้วยสองนะ ลบด้วยสอง สี่ลบสองก็เหลือสองนะเขียนไปเลยหกตัวนะตั้งสตาร์ทไว้เลยนะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแบ่งเป็นสองกลุ่มนะ เดี๋ยวเขียนให้หมดก่อนเจ็ดลบสองก็เหลือห้านะห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์นะอันนี้เป็นช่องหลักสิบนะสิบหกตัว หกลบสองก็เหลือสี่นะสี่ห้าหกเริ่มไปเลย เจ็ดแปดเก้า เก้าลบสองก็เหลือเท่าไหร่เหลือเจ็ดนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง นี่มันติดศูนย์สามนี่เห็นไหม ศูนย์ลบ <coughs> สองก็เหลือแปด แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามเนี่ยมันติดสองนี่สองหกเห็นไหม ตรงนี้ก็สองลบสองก็เหลือศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้านานมันจะมาตัวไหนหลักสิบ อ่ะหลักหน่วยจะใช้ปากกา ตัวใหญ่ๆหน่อยนะเพราะว่าเราเน้นหาหลักหน่วยนะงวดนี้ ชัดไหมชัดไหมมันไม่ค่อยตรง ตรงจอดีนะ ถ้ายืนก็จะบัง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งค่าใหม่ อ่ะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ติดเจ็ดนะนี่หลักสิบมันติดเจ็ด เราต้องทวนก่อนนะเรามาเรามาเดินหลักหน่วยที่หน่วยก็เดินหน้าไปเลยนะ แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม ออกเจ็ดเก้านะเห็นไหมมันติดเก้านะหลักหน่วยอ่าถูกนะ เจ็ดเก้านะเก้าลดไปสองแต้มก็ห้านะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มันออกหกศูนย์สามติดหกตรงนี้นะ หลักหน่วยจะติดสามไหมมาลองดูนะศูนย์ แปดเก้าศูนย์กับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกอ่าติดที่สามนะนี่ หลักหน่วยนะ ต่อไป หกเป็นสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหลักหน่วยนะติดเก้าห้าสามเก้าห้าติดห้านะ ต่อไปเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองอ่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ออกหกศูนย์สามนี่ติดสาม หกศูนย์สามนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามกับสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าเข้านะหลักหน่วยหลักหน่วย หก สองหกก็ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้างวดต่อไปนะหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งนั่น ติดหลักหน่วยนะ เก้าศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งมันจะมาตัวไหนล่ะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งมันยังไม่ออกนะ แต่ว่าหน่วยมันต้องอยู่ในนี้แหละ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งแต่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยมันเป็นหลักสิบนะ เราก็สามารถที่จะนำมา จับวางกันได้นะ อ่าถ้าเรามีสูตรเทียบหาหน่วยนะ เอาสูตรไหนดี สูตรเทียบ เอาสูตรรหัสสามหกเก้าไหมนะจับจับสามหกเก้าติดหน่วยนะฮะ ลองดูนะ ใช้สี่ทำนะห้าสี่สี่ก็เอาสี่มาทำรหัสสามหกเก้าก็คือ อ่าจะชนกันนะหน่วย จากรหัสสามหกเก้านะ สี่เจ็ดศูนย์ สามหกเก้า ชนที่เก้านะ เก้ากับสาม กับศูนย์ ได้สี่ตัวนะ นี่เก้าสามศูนย์เอาได้สามตัว เขียนตรงนี้นะ เก้าสามศูนย์นี่มาหน่วยหน่วยหน่วยชนวะชนนะ อาถูก เอาเก้า เก้าสองห้า แปดหนึ่งสี่อันนี้ไม่ถูกนะเพราะว่า ได้ ตัวไหนอ่ะ ห้าสี่ สองหนึ่ง สี่ตัวนะ เข้าสามนะอ่า ไม่ถูกก็ช่างมันไปเรื่อยๆนะ สามหกเก้าสองห้าแปด ตัวนี้นะจะมีเก้าห้าไหม ติดที่ห้านะ ห้าสาม สอง ห้าสามสอง อ่าถูกนะออกเก้าห้านะติดที่ห้าเม็ดเดียว เก้าห้านะตัวไหนครับเก้าห้า ห้าแปดหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ห้าแปด สี่ตัวไม่ถูกนะ อ่าต่อไปศูนย์สาม สามหกเก้าสองห้าแปด ได้ตัวไหนนะแปด เก้า ห้า หก ห้าหกแปดเก้า อ่าติดหกอันนี้ถูก ใครมีวิธีเทียบก็เอามา เทียบหาลองดูนะ หกเก้าสอง ห้าแปดหนึ่ง มันจะเว้นนะเว้นถูกเว้นผิดลองดูว่างวดนี้จะผิดหรือจะถูกอ่ะ มีหนึ่งนะ มีแปด มีเก้า หก เอาซาหนึ่งหกแปดเก้านะหกตัวเดิมหกหกเนี่ยมันตัวเดิมมันนะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หน่วยหกตัว หก ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง อ่ามีหกมีหนึ่งมีหก เขียนหกก่อนนะหก แปด เก้าหนึ่ง หกนี่มันหลักเดิมนะเราตัดออกเลย แปดเก้าหนึ่ง ตัวชนมันแปดเก้าหนึ่งจะมาหรือไม่นะ แปดเก้าหนึ่งนะงวดนี้จะมาหลักหน่วย สงสัยที่จะมาได้ก็คือเก้ากับหนึ่งนี่แหละนะ เก้าเก้าหนึ่งนะ อ่าเรามาดูว่าเราวางหลักสิบที่ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า หลักหน่วยก็ต้องเป็นหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเลขติดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ใช้ใช้สูตรเลขแทนกันนะตั้งโครงสร้างขึ้นมานะครับผมแล้วก็มา จับว่าหลักสิบหลักหน่วย จะอยู่ตัวไหนนะ หลักสิบศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ศูนย์หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า สีแดงนี่เป็นหลักสิบนะ วางใส่หลักหน่วยที่เหลือเราจะ ยิงใส่หลักหน่วยหลักหน่วยติดหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะจะ ระบายสีตรงนี้ด้วยหลักหน่วยนะฮะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งอ่า เป็นกลุ่มหน่วยนะ เวลาเราจับเราก็ต้องทะแยงใส่กันนะครับผม จับอ่า สามสี่ ไปหาศูนย์หนึ่งนะก็ สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์สี่หนึ่ง แปดเก้านะหนึ่งสองไป หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองแปดสองเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์แปดหนึ่ง สองสามไม่มีนะ ห้าหกมาได้ห้าตัวเดียว ห้าตัวเดียวถ้ามาหลังนี้ก็ห้าแปดห้าเก้า อ่าหลายๆตัวจะมาตัวไหนนะ วงกลมให้นะครับผม สี่หนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ห้าเก้ามีสี่ชุดเท่านั้นนะ แปดหนึ่งด้วยนะ นี่แค่นี้ครับผมมาหมดเวลาพอดีนะไปสักสิบห้านาทีนะอ้าว มันยาวนะ อำลาพาจากเท่านี้นะครับผมสูตรจับหลักหน่วยนะ อ่าหลักหน่วยหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง พอเข้าสูตรเข้ามาก็จับได้ ประมาณนี้นะ สี่หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งห้าเก้าอ่ะอำลาพาจากครับผม สูตรหลักหน่วยยาวเกินไปไปแล้วไปแล้ว